ประตูอยู่นี่พี่บินยิงไปไหนล่ะคะนี่นะคะไม่ใช่กองหน้าอาชีพค่ะจังหวะทำประตูก็เลยมียิงนกตกปลาไปบ้างนะคะพอรอบซ้อมกัปตันบินนั่น
อ้าว
เอ้าคุณ กันดาคุณเฮสิ
ฉันเทแล้วนะเมื่อกี้นะเข้าแล้วดีใจด้วย
<laughs> ลูกทีมก็พากันเฮทั้งสนามเหมือนกันนะคะกำลังใจน่ารักน่ารักแบบลูกผู้ชายค่ะซึ่งว่างจากงานแสดงและจิตอาสาเมื่อไหร่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก็มาเสียเหงื่อให้กีฬาฟุตบอลเป็นประจำแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ฝีเท้านั้นจัดว่าใช้ได้ค่ะเพราะว่าเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่วัยเรียนแต่ตอนนี้ 55 แล้วนะคะแต่ยังมีความรักต่อลูกกลมๆไม่เปลี่ยนเลยก็ทุ่มเทจนติดทีมชาติไทยอาวุโสมาได้ 12 ปีแล้วตอนนี้เป็นกัปตันทีมค่ะ เห็นบรรยากาศซ้อมหนักแบบนี้นะคะเพราะว่าใกล้แมตช์สำคัญชิงแชมป์โลกค่ะใช้ชื่อว่าอาวุโสก็จริงแต่สมาชิกในทีมคุณผู้ชมดูสิสีผมยังเข้มกันอยู่เลยนะเพราะกติกาก็คือต้องอายุเลข 3 จนถึงเลข
ค่ะ
5 ขึ้นไปค่ะซึ่งกัปตันบินอายุมากที่สุดแล้วนะคะในทีมยอมรับว่าทันเกมแหมแต่วิ่งไม่ค่อยทันคนค่ะก็เลยต้องพึ่งแท็กติกนะคะที่นักกีฬาอายุ 50 ปีขึ้นไปเปลี่ยนตัวเข้าออกสนามกี่ครั้งก็ได้ถ้าใครดูแล้วเหนื่อยโค้ชก็บอกว่าไปพักได้เลยค่ะ
อย่าเมื่อกี้พูดว่าได้เป็นการได้เปรียบเรื่องวัย <laughs> ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องวัยครับ แต่เราอาจจะได้เกี่ยวกับประสบการณ์ แท็กติกต่างๆ เทคนิคเราก็คงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในเทคนิค เพราะว่าอายุเรามากแล้ว เพราะฉะนั้นให้น้องๆที่ 50 40 45 อะไรเป็นคนช่วยอะไรในทีม บอกเฮ้ยต้องอาวุโสนี่มันต้อง 5 60 นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกติกาของในทีมคือว่าอายุตั้งแต่ 38 ถึง 40 สามารถอยู่ในสนามได้ 2 คน 40 ถึง 45 อยู่ได้ 3 คน 45 ถึง 49 ก็ได้อีก 3 คนตอนนั้น 50 ก็ อยู่ได้ 2 คน แต่ 50 พิเศษหน่อยสามารถออกมาแล้วเข้ามาได้ คือไปออกไปพักอะไรเนี่ยได้ตลอด
ย่าง 51 ครับ เมื่อสัก10กว่าปีเนี่ยเล่นบอลกับพี่บิน ครับ <coughs> อยู่ในทีม VIP Dream Team มาร่วมกันมาก่อนแล้วครับ ครับ แล้วก็ห่างเหินกันไปตั้งนานแล้ววนมาเจอกันที่นี่อีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็ได้มาเล่นทีมบอลโลกร่วมกัน
ภารกิจรับใช้ชาติต้องมาก่อนนะคะแต่บทบาทคนดังจิตอาสายังอยู่ในสายเลือดค่ะทุกครั้งที่เดินสายไปดวลแข้งในจังหวัดไหนๆหรือแม้แต่ในต่างประเทศนะคะคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนค่ะรอบนี้กำลังจะไปฟาดแข้งที่จังหวัดพิษณุโลกก็เตรียมพร้อมนะคะเพราะมีการแจ้งข้อมูลล่วงหน้ากันผ่าน Facebook ของคุณบิณฑ์แล้วว่าพื้นที่ตรงไหนบ้านไหนคุณกันดาต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ใช้โอกาสนี้เลย
ก็จะแวะไปถึงบ้านเลย
ค่ะ
นี่กำลังให้ดูอยู่ฮะวันนี้ให้ดูอยู่ว่าได้กี่เคสแต่นี้มีอยู่ในพิษณุโลกอยู่แล้วมีอยู่2เคสแต่ผมอยู่ประมาณ6วันถึง7วันเนี่ยอย่างน้อยผมจะช่วยให้ได้ประมาณสัก7ถึง8เคสนี่กำลังดูอยู่คือไปแล้วเนี่ยไม่เสียเที่ยวเขาที่รอเราอยู่บางทีเป็นเดือนเป็นเดือนที่เราไม่ได้ลงไปเลยอย่างเงี้ยเราไปแล้วก็ถือว่าโอเค
พูดตามธรรมชาติเลยฝีเท้าบินนี่ก็ธรรมดา ธรรมดา แต่ว่าผู้คนในทีมยอมรับเขายอมรับในความมีน้ำใจในการช่วยเหลือของเขา แต่เขาก็สามารถเล่นได้นะครับ เขาเล่นมาเป็นแชมป์โลก3ครั้งแล้ว นะครับ ก็แต่ว่าสิ่งที่นำสำหรับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก็คือการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้คน สมมุติว่าสมาคมส่งไปแข่งต่างจังหวัดเนี่ยต้องไปโดยรถบัส บินก็อาจจะบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ไปเครื่องบิน จะได้นั่งกันสบายประมาณนี้ก็จะเป็นเขาละ
จะเป็นมากกว่ากัปตันได้นะคะ ต้องมากกว่าความเก่งด้วยนะคุณกันดานะ
ค่ะ
มีน้ำอกน้ำใจนะคะ ก็หลังคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 4 ค่ะ ก็เป็นการทิ้งทวนแขวนสตั๊ดในฐานะกัปตันทีมรุ่นอาวุโส ก่อนผันตัวไปเป็นผู้จัดการทีมต่อนะแล้วถ้าร่างกายยังไหวก็จะรอให้อายุถึงเกณฑ์เข้าทีมรุ่น
ผู้จัดการทีม อ่า
60 ปีและ 70 ปีอีก ซึ่งเชื่อมั่นว่าฟิตแน่นอนนะคะ เพราะบทบาทนักกีฬาก็คือตอนนี้ดูแลเรื่องอาหารการกินไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วย สุขภาพก็แข็งแรงแถมใช้กีฬานะคะ ที่ตัวเองรักทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้อีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ
ติดปีกบินโบกโบยวัดแกว่ง